สวยสดงดงาม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่มาให้กำลังใจ จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้า ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้ป้าพรคนงามนำแน่เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะเนาะ ให้คลิปปังๆ ได้เงินได้ทองกันเด้อจ้าเด้อ เสียเวลามาเฮ็ดหม่องนี้ เพื่อหวังสิได้เงินนิดๆ หน่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกบ้านทุกช่องเด้อจ้า มีเวลาก็ลงจ้ะ เฮ็ดให้สบายสบาย แต่ว่าสันเฮาผ่านแล้วมันก็สิสำบายโตพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ขยันลงคลิป เฮาก็สิได้อยู่นั่นล่ะจ้ะ ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ป้าพรก็บ๊ายบายเด้อจ้า เบิ่งแน่ลม ลมวิววิว บ๊ายบายจ้า มาตัดไม้แล้วจ้ะ เห็นบ่ ตัดฟืน เพิ่นบานแล้วพี่น้องเบิ่ง หั่น บาน นี่ บาน